เอวาดูดิลูก
ว่าเอวาใส่ดูชุดหน่อย ดูชุดหน่อย
ชุดแดงสวย
นี่ค่ะ มาชุดแดงนะคะ
อืม
เอวาบอก คุณยายบอกให้ใส่ชุดแดงใช่ไหม ใช่ ยายบอกให้ใส่ชุดแดง เพราะว่าเอวาต้องใส่สีแดง เข้าใจไหม <laughs> ง่วงไหมคะ ง่วงไหม ฝากไปฝากเพื่อนๆติดตามช่องเอวาด้วยนะคะ บอกสิ เอวาอะไร ช่องอะไร
เอวา
ฝากฝากช่องหน่อยค่ะ
ช่องไหนช่องไหนคะมาลูก
ฝากช่องหน่อยค่ะ ช่องอะไรคะ เอวา Secret Club ค่ะ บอกสิ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ มีนิทานด้วย บอกดิ อืม มามาลุ้นกันนะคะ ว่าเอวาจะได้หรือไม่ เอวาจะได้เปล่า เอวาได้ไหม เอวาได้เรียนโรงเรียนเดียวกับพี่โฟนเปล่า ไม่เรียน <laughs> เอวาบอกไม่เรียนค่ะ <laughs> สี่คนดูวิตื่นเช้ากันจังเลยอ่ะค่ะมีใครไปดูช่องเอวายัง เอวาลงคลิปใหม่แล้วนะทุกคน เอวาบอกว่าเอวาปล่อยเพลงอะไรนะ เอวาเมื่อวานเมื่อวานลุงเจสซี่ปล่อยเพลงอะไรให้
เพลงเพลงอะไรนะ ฮะ
อะไรนะแมงมุมเปล่า
ที่โพสต์อะ แมงมุมใช่ไหม
เพลงอะไรนะเพลงแมงมุมป่ะ
เพลงแมงมุมใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูกหืม หืม
ใช่ไหมคะ ใช่ เนาะ ไปติดตามดิเนี่ย
แมงมุมร้องไงลูกหืม
แมงมุม นี่นะคะ น้องเอวาตื่นแต่เช้ามาก ตื่นเช้ามาก ไปกด ไปกดล็อกหน้าจอเฉยเลยเรา โอเคค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ฝ้ายนะคะ แล้วก็น้องเอวา วันนี้ใส่สีแดงทั้งคู่ เพราะว่าคุณยายแกนนี่บอกว่าให้ใส่สีแดงมา นี่ มากันตั้งแต่ตีห้า ตื่นออกมาตั้งแต่ตีห้า วันนี้มีใครไปจับฉลากเหมือนเอวามั่ง ทักทายกันมาหน่อยเร็ว มีใครมาจับฉลากเข้าโรงเรียนเหมือนเอวามั่งคะ เอวา เอวาชูชู
อืม อืม
โอ้ยขยี้หูขยี้หูขยี้ตาแล้ว
ทำไงลูกทำไง ทำไง ทำไงลูกหืม
ขยี้หูขยี้ตาแล้ว ตื่นเช้าค่ะ วันนี้ตื่นเช้ามา เมื่อกี้ไลฟ์ไลฟ์ในต่อต่อ ฝากไปกดติดตามช่องน้องเอวาด้วยนะทุกคน ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ประมาณสี่ สี่ร้อยกว่าคนละ
ฮะ
สี่ร้อยผู้ติดตามคน ไปดูช่องนะคะ มีนิทานให้ด้วย พ่อพ่อแม่แม่ไปสามารถกดไว้ให้ลูกๆหลานๆดูได้นะคะ ของเราทำเป็นเพลงเด็ก แล้วก็มีการ์ตูน แล้วก็มีอ่าคลิปน้องเอวานะคะ อ่า ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ของน้องเอวา อาจจะมีกิจกรรมต่างๆ ให้น้องเอวาได้เล่นเนาะ นี่ วาบอกว่าวาไม่ไหว วาง่วง
เหรอ
คนเยอะมากค่ะ ขนาดมาเช้าคือแบบว่าคุณผู้ปกครองเต็มเลย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะ กดไลค์กดแชร์มาก็ได้ คือแบบว่ายืนยืนรอ ยืนรอ ก็เลยหาอะไรทำ ก็เลยยืนไลฟ์สดกันนะคะ ตอนนี้รอเวลาเข้าไปในโรงเรียน โรงเรียนเขาจะเปิดให้เข้าตอนประมาณเจ็ดโมง ตอนนี้สี่ หกโมงสี่สิบห้าแล้วค่ะทุกคน เหลืออีกสิบห้านาทีเอวาจะเข้าสู่รั้วโรงเรียน แล้วก็ไปลุ้น
ไปแล้วมั้ง
แล้ว
น่าจะไป
แล้วก็ไปลุ้นต่อ
ได้ไปแล้ว <chuckles>
เอวาบอกไหวค่ะไหว วันก่อนเอวาไปเข้ากองมา ทั้งวันเอวาแบบว่ามีแต่พี่ๆ คือผู้กำกับพี่แม็กชมว่า เล่นเก่งขึ้น เพราะว่าเล่นตามบทแล้วก็เล่นนอกบทด้วย ใช่ไหมเอวา
<chuckles>
เอวาเล่นนอกบทด้วยเปล่า
มาคุย
อ่ะลุงแม็กลุงแม็กบอกว่าอะไร
คุยลูก เอาลูก
ลุงแม็กบอกว่าอะไร
อืม
ลุงแม็กบอกว่าอะไร หนูเล่นนอกบทเหรอ ลุงแม็กบอกให้พูดนิดเดียวหนูเล่นเล่นหลายหลายหลายเลยเหรอ โต้บทได้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ไปเล่นกับใคร ใคร กับ <laughs> ไม่คุยไม่คุย
<chuckles>
ตอนนี้คือแบบอารมณ์แบบยังง่วงนอนไปกินข้าวกินอะไรไปละรอเข้าอย่างเดียว ตอนนี้รอคุณครูเปิดประตูให้เข้านะคะอ่านี่มีผู้ปกครองคนไหนพาลูกๆหลานๆไปจับฉลากกันบ้างเอ่ย
ไม่ขอน้ำหน่อย
เข้าโรงเรียน เอวาจะเป็นการย้ายโรงเรียนนะคะทุกคน ไปอยู่โรงเรียนกันเดียวกับพี่ iPhone ค่ะ อยู่โรงเรียนเดียวกับน้อง iPhone
เอาลูก
แต่ไม่รู้ว่าจะได้อยู่ไหมเนาะต้องไปลุ้นกัน เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกัน สวัสดี ยี่สิบแปด คนดูค่ะ โอ้โหคน
คุยไหม
คนดูตื่นเช้ามากเลยอะ ตื่นเช้าพอๆกับเราเลย พิมพ์เข้ามาคุยกันได้นะคะ พิมพ์มาแชทกันได้
ไอ้วาไม่คุยอ่ะอืมอืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะลูก อะไรคะ
อะไรลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวเราออกมาค่อยซื้อ โอเค โอเค นี่ค่ะ ได้ค่ะ ใกล้ละ ใกล้เวลาละ ตอนนี้ก็รอเวลา ใช่ไหมคะ
Test test
อุ๊ย เสียงประกาศแล้ว เสียงประกาศแล้ว กระดาษชู่ไม่ได้เอามาเลย
เอา
เสียงเอาดิ
เปล่า
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านที่มาถึงแล้วนะคะ ขอให้ผู้ปกครองตรวจสอบเอกสารนะคะ บัตรประจำตัวสีชมพูของน้องนะคะ
สีชมพู
แล้วก็ผู้ปกครองสามารถเข้าไปข้างในได้แค่หนึ่งคนนะคะ กับเด็กๆ ขอให้เตรียมเครื่องดื่มขนม